ส่องงานรับปริญญา นาฟ งานนี้แพท ณปภาจัดใหญ่อลังการกลางมหาลัย เป็นคู่น้าหลานที่น่ารักและเคียงข้างกันมาเสมอระหว่างนักแสดงพิธีกรสาวคนสวยแพท ณปภา กับหลานสาวนาฟ ฉัฐนันท์ เถาศิริพันธ์ โดยเราจะเห็นว่าสาวนาฟนั้นก็ลุยทำงานจนประสบความสำเร็จ มีรถหรูเป็นของตนเอง โดยพี่แพทก็เคียงข้างไม่ห่างดูแลกันและกัน ล่าสุดสาวนาฟประสบความสำเร็จด้านการเรียน เรียนจบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รับงานปริญญาของนาฟทั้งที พี่แพทก็เล่นใหญ่จัดใหญ่เลยจ้า เชิดสิงโตให้หลานกันไปเลยกลางมหาวิทยาลัย โดยสาวนาฟก็ได้ออกมาโพสต์คลิปและภาพโมเมนต์นี้ผ่านอินสตาแกรม พร้อมความในใจบอกว่า ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป และบอกว่ามีกำลังใจเรียนต่อปริญญาโทเลย ว่าแต่จะจบปริญญาโทหนูขอเป็นสิงโตตัวจริงๆเลยนะคะพี่แพท